พระอริยสงฆ์เลิศล้ำ ถิ่นเกษตรกรรมยอดเยี่ยม แดน2ล้าน2เวียง ศรีเชียงใหม่เวียงจันทร์ เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะของสุขาภิบาลเป็นเทศบาล พ.ศ. 2542 ตราสัญลักษณ์ประจำเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เป็นรูปช้างเผือก ในวันที่ 9 มกราคม 2555 ได้ก่อสร้างสำนักงานแห่งใหม่ เพื่อพัฒนาบ้านเมือง รองรับการบริหารในอนาคต และบริการประชาชนในด้านต่างๆ มีความสะดวกรวดเร็ว มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานแผนงานและโครงการ งานเทคโนโลยีและสารสนเทศ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานทะเบียนราษฎร์และบัตรประจำตัวประชาชน งานรักษาความสงบและกิจการสภา เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ทางทิศเหนือของทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 211 ซึ่งห่างจากที่ตั้งที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ ไปทางทิศตะวันตก มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ 5.2 ตารางกิโลเมตร มีจำนวนประชากรทั้งหมดประมาณ 6,342 คน เป็นชาย 3,122 คน เป็นหญิง 3,220 คน เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ประกอบด้วย 1 ตำบล 7 หมู่บ้าน มีชุมชนทั้งหมด 8 ชุมชน โครงสร้างบริหารงานเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ประกอบด้วยคณะผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำดังนี้ คณะผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้ง นายผู้ชง ชานันโท นายกเทศมนตรี นายชนิน โลวัชรินทร์ รองนายกเทศมนตรี นายเจริญศักดิ์ บุญดี รองนายกเทศมนตรี นายวุฒิชัย วงศ์ประกรณ์กุล เลขานุการนายกเทศมนตรี นายประเวศ งามวิเศษ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ อีก 12 คนที่มาจากการเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำ นายถาวรหัสสา ปลัดเทศบาลและเลขานุการสภา เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่พร้อมจะให้บริการแก่ประชาชน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน โดยได้ปรับปรุงสาธารณูปโภค สาธารณูปการ ในเขตเทศบาลให้ได้มาตรฐาน พัฒนาการจราจร โดยการสร้างและปรับปรุงถนน เพื่อการคมนาคมที่สะดวกให้สวยงามและพร้อมใช้งาน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก เช่น ไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบระบายน้ำ จัดหาเครื่องออกกำลังกายในสวนสาธารณะ โดยปรับภูมิทัศน์เกาะกลางถนน และถนนริมโขง ให้มีทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นที่ประทับใจแก่ผู้สัญจรไปมา เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ ยังเป็นตำบลที่ปราศจากถังขยะอีกด้วย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะ และสิ่งรำคาญ ด้วยการร่วมมือของชุมชน และเทศบาลช่วยกันรักษาความสะอาด ผ่านโครงการชุมชนปลอดถังขยะ และมีบ่อขยะศูนย์กำจัดขยะแบบครบวงจร โครงการส่งเสริมเกษตรเชิงท่องเที่ยวตามแนวริมโขง พร้อมปรับภูมิทัศน์ริมโขงให้ดูสวยงามและสะอาดตา ด้านการศึกษา ได้จัดหลักสูตรให้หลากหลาย เป็นที่ต้องการของชุมชน สร้างโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เพื่อรองรับเด็กและเยาวชน จัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเสริมชุมชน ให้สร้างบ้านดิน เพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้นอกโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของท้องถิ่น โครงการส่งเสริมทักษะด้านการกีฬา เพื่อความเป็นเลิศในด้านกีฬาต่อไป ด้านสังคมและคุณภาพชีวิต เผยแพร่ข่าวสารอันเป็นประโยชน์ เพื่อดูแลสุขภาพอนามัยในด้านต่างๆ ผ่านโครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชน ส่งเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยการจัดให้มีถนนคนเดินในวันศุกร์และวันเสาร์ ดูแลสงเคราะห์เด็กและผู้สูงอายุนอกระบบให้มีงานทำ ช่วยเหลือผู้คนพิการและทุพพลภาพที่ขาดแคลน จัดตั้งหน่วยบรรเทาสาธารณภัยตลอด 24 ชั่วโมง อบรมทบทวนเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อปฏิบัติงานได้จริงเมื่อเกิดเหตุ ด้านเศรษฐกิจและการค้า การลงทุน ได้ส่งเสริมและน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการพึ่งพาตัวเอง ได้พัฒนากลุ่มอาชีพชุมชน จัดอบรมธุรกิจขนาดย่อมในชุมชน และสามารถนำสินค้าที่ผลิตมาจำหน่ายที่ตลาดสดเทศบาลและถนนคนเดินได้อีกด้วย ด้านการบริหารการเมืองการปกครอง คณะผู้บริหารทำงานด้วยหลักธรรมาภิบาลในการบริหารกิจการบ้านเมือง ทำงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของท้องถิ่น ให้ชุมชนเป็นคณะกรรมการ ตลาดสดและถนนคนเดิน เปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น การจัดทำแผนพัฒนาตำบลศรีเชียงใหม่ การจัดทำแผนชุมชน เพิ่มช่องทางการรับฟังเสียงประชาชน ผ่านตู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ สายด่วน และเว็บไซต์เทศบาล ดังคำจำกัดความที่ว่า มุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ และเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม 2 ล้าน 2 เวียง สู่เมืองสมาร์ทซิตี้ ภายใต้วิสัยทัศน์ เทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ เมืองแห่งการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและวัฒนธรรม ผลงานดีเด่น 1. โครงการชุมชนปลอดถังขยะ และมีบ่อขยะศูนย์กำจัดขยะแบบครบวงจร 2. โครงการถนนคนเดินในวันศุกร์และวันเสาร์ 3. โครงการส่งเสริมเกษตรเชิงท่องเที่ยวตามแนวริมโขง